ทำไม countdown ปีใหม่ต้องไปดูที่ Taipei 101 ไต้หวัน
ที่นี่เป็นหนึ่งในโชว์พลุที่ดีที่สุดในโลก เป็นหนึ่งใน Top 5 International Firework Display โดยเน้นว่าเป็นหนึ่งในโชว์พลุที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือพลุจะไม่ได้ถูกจุดจากพื้นดินเหมือนที่อื่น แต่จะถูกยิงออกมาจากตัวตึกที่สูงกว่า 500 เมตร โดยจะมีพลุหลากสีแตกออกมาจากทุกชั้นกว่า 16,000 ดอก โดยพลุก็จะเป็นแบบรักโลกไม่ทำลายธรรมชาติ เพราะเขาจะใช้พลุชีวภาพสูดควันต่ำและผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยเรื่องแสงสีอีกด้วยค่ะทำให้เมื่อหลังการแสดงพลุจบจะมีปริมาณฝุ่นและสารเคมีในอากาศน้อยมาก ไม่ทำร้ายธรรมชาติและไม่ทำร้ายคนที่ไปชมด้วยค่ะ โดยแต่ละปีก็จะมีออกแบบที่ใหม่ๆ เช่นธีมรักโลก สิ่งแวดล้อม หรือสิ่งที่สื่อถึงความหวังของปีใหม่ทำให้ในทุกๆ ปีจะมีนักท่องเที่ยวและชาวไต้หวันนับแสนคน มารวมตัวกันรอบๆเมืองไทเป เพื่อสัมผัสบรรยากาศแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ค่ะ หากท่านใดที่สนใจไปชมพลุที่ตึกไทเป 101 แบบใกล้ชิดไม่ต้องเบียดใคร แอดมินแนะนำ2โปรแกรมนี้เลย เพราะจะได้พักโรงแรมแกรนด์ไฮแอทถึง 2 คืนในวันปีใหม่ และได้ชมพลุบริเวณโรงแรมหน้าตึกไทเป 101 แบบ exclusive สุดๆ หากท่านใดสนใจสามารถทักมาหาเราได้เลยนะคะ ที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก